สวัสดีครับผม Ming gamer TV ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว ไม่ใช่อุลตร้าแมนนะครับ ผมจะมารีวิวอากิโตะ คาเมนไรเดอร์อากิโตะ เริ่มรีวิวกันได้ ไอออกมาก่อน อันนี้ได้แกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับของญี่ปุ่น การันตีเลยนะครับ นี่นะครับอากิโตะ ได้เวลาแกะกันแล้วพวก จะมี กล้อง มีมืออันเล็กๆแต่มันคงไม่เห็นหรอก เป็นมือสำรองให้นะครับนี่คืออากิโตะของเรานั่นเองพระเอกของเรื่องเลย นี่ก็เป็นอาวุธของอากิโตะสุดเท่แล้วก็สวัสดีครับผมเท่ไหม แล้วนี่ก็เป็นอาวุธคู่กายของ ร่างสีแดงครับอันนี้เป็นของร่างสีฟ้า เราจะมาพูดกันถึง อันนี้คือโลโก้นะครับผมเห็นชัดไหมเอ่ย มาพูดกันเลย แม่งตั้งยาก มาด้านหลังเราต้องมีอะไรรองไว้ก่อนมาเล่นเดอะไฟ เอ้ยยากจังอันนี้ไม่ได้มาเล่นของเล่นนะครับมารีวิว มาเริ่มการรีวิวกันได้เลยผมขอบอกประวัติกันนะครับเอ้ยยังดีกว่าผมมีคู่มือนี่คู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็จะบอกส่วนต่างๆของอากิโตะก็ลองไปซื้อดูได้ครับของบันไดนะครับผม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับผม อากิโตะเดอร์ฉันคืออากิโตะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอไปเปิดเพลงก่อนนะครับ เฮ้ยชีวิตมันต้องเปิดเพลง มันอยู่ไม่ได้ทำไมเปิดเพลง มาดูเรื่องราวของเราไปแล้ว มาฟังประวัติอากิโตะ ผมจะบอกมันมีหลายร่างก็ร่างสีทองตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้ปนกับสีแดงและสีฟ้า ส่วนสูงของอากิโตะ195เซนติเมตรน้ำหนัก95กิโลกรัม พลังระดับการ ต่อย7ตัน การเตะ15ตันกระโดดสูง30เมตรความเร็ว100เมตรต่อ5วินาที ระดับมองทางไกล10กิโลเมตรระดับการได้ยิน10กิโลเมตร ท่าไม้ตายไรเดอร์คิก ในเรื่องมีมาสไรเดอร์3ตัว มีอากิโตะ G2 และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีเขียวนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ดูนะครับก็เลยไม่รู้อย่าว่ากันแล้วกัน นี่ก็เป็นมือ เท่เลยทีเดียวอากิโตะเรา หน้าตาก็จะเหมือนกับร่างนี้นะครับผมอากิโตะ พี่น้องกันพี่น้อง ก็จะมาให้ดูตัวแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ย ผมชอบตรงอาวุธดูตรงเหล็กนะครับมันจะเหมือนกับของจริงมากอาวุธของจริง งานละเอียดมากครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ งานละเอียดมากเหมือนอาคิโตะตัวจริงเลย ก็ งานละเอียดเลยทีเดียวเชียว ครับดูเข้าไปดูให้เต็มตา งานละเอียด ละเอียดแค่ไหน เข็มขัดยังมีสีอ่ะ ครับ อ๋อเท่เท่ไปเลยทีเดียว ทำไมมันเท่อย่างนี้เนี่ย ก็จะมาพูดกันถึงว่าตัวกล่องก็จะเป็นแพ็คนะครับผม ก็จะมีมือสีฟ้าสำรองมือสีแดงสำรองนะครับผม ก็เท่ถ้าใครไม่เชื่อของญี่ปุ่นจะมีคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ดูด้านตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับญี่ปุ่นอ่านออกหรือเปล่าใครอ่านออกค่อยมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม ในผมก็ยังมีมอสไรเดอร์ไฟ ด้วยนะครับโอ้สวัสดีไฟฉันเท่กว่านาย นะครับ เท่เลยทีเดียวเชียว เป็นร่างที่สีแดงผสมกับสีฟ้านะครับผม ผมชอบอาคิโตะมาตั้งนานแล้วนะครับผมเพลงมันเพราะด้วยแล้วก็ในเรื่องก็มันมากอาคิโตะนี่เป็นนักรบในตำนานนะครับผม เป็นตั้งแต่สมัยอะไรนะอาคิโตะกับคูกะมันมีปริศนาเป็น มันเหมือนกันน่ะสองคนน่ะ ดูที่เขาแล้วก็ ตัวของมันนะครับหน้าตาคล้ายกันแถมยังมีหลายร่างเหมือนกันด้วยนี่ก็เป็นอีกข้อนึงที่เป็นข้อสงสัยของอาคิโตะและ คุกะนะครับผม คูก้าลูกอมถุยไม่ใช่แล้ว ครับผม ก็ จะมาบอกกันนะครับผม เนี่ยเท่ไปเลยทีเดียวเชียว อาคิโตะ ครับ ลองบอกคำว่าอย่าลืมกดติดตามสิ
อ้ออย่าลืมกดติดตาม Channel Ming gamer TV ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามก็คือกด Subscribe นั่นเองนะครับมันจะเป็นรูปคำเขียนว่าติดตามนะครับอย่าลืมกดกันด้วยนะครับถ้าใครชอบอากิโตะก็อย่าลืมกดกันนะครับ
ครับโอ้ เฮ้ยเสียงอะไรกันน่ะ มีคนร้องความช่วยเหลือฉันรีบไปแล้ว